อยากเห็นทะเลหนูน้อย6 ขวบป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย กู้ภัยช่วยสานฝันหนูน้อย6 ขวบป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย อยากไปเห็นทะเลทะเลอยากกินกุ้ง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาน้ำตาซึมกันทั้งโซเชียล จากกรณีที่นายมนตรีไตรรักษ์กำนันเทศบาล ตำบล ดอนหัวฬ่อได้โพสต์เล่าเรื่องราว หลังจากที่หน่วยกู้ภัยมังกรชลบุรีศาลเจ้า นาจา ซาไทจื้อ ได้พาเด็ก6 ขวบไปสัมผัสน้ำทะเลเม็ดทรายครั้งแรก และอาจเป็นครั้งสุดท้ายของน้อง เนื่องจากน้องป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย โดยทางหน่วยกู้ภัยได้จัดเตรียมรถสานฝันเด็ก6 ขวบ วินาทีที่น้องมาถึงและเห็นทะเลตามความฝัน น้องยิ้มและดีใจมากๆ คุณพ่อถามน้องว่าอยากเอาขาจุ่มน้ำไหม น้องพยักหน้า คุณพ่อไม่รอช้า อุ้มน้องเอาขาจุ่มน้ำทะเล และพื้นทรายพร้อมคอยหอมแก้มน้องตลอดเวลา แสดงความรักออกมาให้น้องได้สัมผัส ในแววตาของผู้เป็นพ่อ มีน้ำตาไหลออกมาตลอด น้องบอกอยากกินกุ้งทุกคนไม่รอช้า ไปหาซื้อกุ้งเผาให้น้อง น้องได้แค่ถือกุ้งเผาในมือตลอด ได้สัมผัสรสชาติของกุ้งเผาสักนิด ที่ได้รับการป้อนจากคุณพ่อและคุณแม่ เพียงชิ้นเล็กๆ ไก่เหลืองที่ขึ้นชื่อของบางแสน น้องก็ได้แค่สัมผัส แต่แววตาที่ไร้เดียงสาของน้องแสดงออกมาว่าน้องน่าจะมีความสุขมากที่สุด ทั้งนี้หลังจากจบภารกิจน้องยังปลอดภัย ขณะที่ตัวกำนันได้ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยภารกิจนี้ ส่งต่อความฝันของน้องที่ป่วยเป็นมะเร็ง ระยะสุดท้ายที่อยากเห็นน้ำทะเลสักครั้งในชีวิต โดยเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปกว่า 30,000 ครั้ง ส่วนใหญ่ขอให้น้องและครอบครัวเกิดปาฏิหาริย์ในการรักษา ขอบคุณที่มาของข่าวจาก siamnews.com สยามนิว